สลามอะลัยกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KD28 หรือซอแล๊ะ 28 การาจครับ วันนี้เรามาชมการขัดสีพื้นหรือการเตรียมพื้นก่อนลงสีจริงกันครับ ผมจะใช้การขัดน้ำครับ เริ่มด้วยเบอร์ 320 ครับ การขัดน้ำของผมวันนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างครับผม ก็มีฟองน้ำ ดัดทรายแล้วก็น้ำครับ คือแล้วแต่บุคคลเลยครับ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลเลยครับว่าใครถนัดยังไง มันไม่สำคัญหรอกครับว่าใครจะทำยังไง สำคัญก็ต่อเมื่องานออกมาแบบไหน ลูกค้าพอใจก็โอเคจบครับ การขัดสีพื้นของผมวันนี้ก็จะเป็นการลบรอยที่รอยลบรอยการเก็บตามมุดเก็บเส้นอะไรต่างๆนะครับ คือ 320 ก็จะประหยัดแรงได้เยอะเลยครับ แต่ผมขอแนะนำก่อนนะครับว่าถ้าพี่ๆน้องๆน้าๆที่เป็นมือใหม่ทุกคน ที่จะใช้ 320 ขัดสีพื้นนั้น ผมขอแนะนำเลยว่าไม่ควรใช้กระดาษทรายของใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาเส้นตามหลัง เวลาลงสีจริงออกมาอาจจะมีรอยเส้น เป็นรอยความลึกของกระดาษทรายนะครับ แต่ของผมในคลิปวันนี้ก็ใช้ของเก่าเหมือนกันครับ ใช้ 320 ของเก่าเหมือนกัน ครับหลังจากจบ 320 แล้วเราก็มาต่อด้วยเบอร์ 600 กันต่อครับ เหมือนเดิมครับ กระดาษทรายที่ผมใช้ก็ไม่ใช้ของใหม่ครับ ด้วยหลักๆแล้วในขั้นตอนการลูบ 600 นี้ จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ คือหนึ่งนั้นจะเป็นการลบเส้น 320 ที่เราขัดมาเมื่อกี้ กับ 2 ลูบ 600 ให้ทั่วชิ้นงานเลยครับ โดยหลักๆจริงๆที่ผม จากประสบการณ์ที่ผมทำรถมาครับ ผมจะใช้2วิธีนี้ แทบจะทุกคันเลยครับ แล้วงานออกมาก็ถือว่า ดีเลยครับ จะไม่ค่อยมีเส้นมีรอยมีแผลมีอะไรต่างๆน้อยครับ ส่วนใครมีวิธีที่ว่าดีกว่านี้หรือ ขัด แบบอื่น ก็สามารถแนะนำมาได้ครับ ผมยินดีรับฟังทุก ข้อครับ ทุกอย่างครับ รถนี้ ที่อาจงานนี้ผมทำทุกขั้นตอนคนเดียวครับ เริ่มจาก ปะ ตีพื้นใหม่ แล้วก็โป๊ เตรียมพื้นขัดคือทุกอย่างครับ คือที่อู่เราก็จะจบอยู่ ผมรับงานจบอยู่คนเดียวครับ ก็สามารถมาได้ทุกเคสครับ ไม่ว่าจะเคาะ รอยบุบรอยชน ปะผุก ขัดสี พ่นกันสนิมก็ยินดีครับ พิกัดร้านก็อยู่ที่ ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีครับ เบอร์โทร 0804322498 ครับ ผมซอแล๊ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ มาทำความสะอาด เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ในการติดกระดาษแล้วรอพ่นสีจริงต่อไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ในการทำคลิปต่อๆไป ผมขอ ให้พี่ๆน้าๆ กดติดตาม กด กระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ วัสสลาม